สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ วันนี้มาแนะนำอะแดปเตอร์กันอีกหนึ่งตัวกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับมาจากแบรนด์นี้นะครับ LDNIO นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วนะครับ รองรับระบบ พี ดี สูงสุดถึง หกสิบห้า วัตต์นะ สามารถชาร์จใช้ชาร์จอุปกรณ์ได้แทบทุกชนิดเลยนะครับสำหรับยุคปัจจุบันนี้นะ ตั้งแต่โทรศัพท์มือถือนะครับ ถึงแล็ปท็อปเลยนะครับ สูงสุดที่ หกสิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับ แท็บลงแท็บเล็ตอะไรเนี่ยใช้ได้หมดนะครับ ที่ต้องการกำลังไฟ สูงๆนะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ LDNIO รุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า เอ สองหกสองศูนย์ ซี นะครับ ก็สเปคคร่าวๆเดี๋ยวเรามาดูกันที่กล่องนะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับในรูป เขาบอกว่าชาร์จเร็วนะครับ หกสิบห้า วัตต์ในระบบ พี ดี นะครับ แล้วก็ มีช่องชาร์จ สอง ช่องนะครับ ยู เอส บี เอ บวก ยู เอส บี ซี นะครับ Universal นะครับ ชาร์จได้หมดเลยนะครับ ตั้งแต่โทรศัพท์มือถือถึงแล็ปท็อปเลยนะครับ เขาแจ้งไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ หกสิบห้า วัตต์ พี ดี Mini Quick Charger นะครับ ที่กล่องก็ประมาณนี้ นะครับ รายละเอียดก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ข้างหลังก็จะคล้ายๆข้างหน้าแหละนะฮะ อ๋อตรงนี้เขาจะบอกว่าตัวปลั๊กนะครับที่ใช้เสียบสามารถเปลี่ยนได้ แต่ว่าเขาก็ให้เรามาเป็นแบบที่ใช้ในประเทศเรานะครับ เป็นแบบ ยู เอส Type โอเค หลังจากที่เราแกะกล่องออกมานะครับ เราจะได้อุปกรณ์มา สาม ชิ้นก็คือ หนึ่ง คือตัวอะแดปเตอร์นะ ซึ่งก็ไซส์ไม่ไม่ได้เล็กมากนะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่เทคโนโลยี GaN นะ ยังถือว่าเป็นอะแดปเตอร์ ชาร์จเร็วแหละ แต่ว่ายังติดว่ามีขนาดใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ ราคาไม่ค่อยสูงมากรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มีตัว อะแดปเตอร์ที่ใช้สำหรับเสียบเข้าไปที่ที่ช่องปลั๊กไฟนะ ให้มาอีกอันหนึ่งนะครับ เพราะว่า เขาอาจจะทำไว้หลายเวอร์ชันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเหมาะกับประเทศเรานะ แล้วก็ให้สาย ยู เอส บี แบบ ซี ทู ซี มาอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็คุณภาพดีนะ สายที่แถมมาเนี่ยไม่ ไม่ไม่แบบไม่ไม่ได้ห่วยนะฮะ เป็นแบบสายมีความหนาประมาณหนึ่งเพียงแต่ว่าก็อาจจะเป็นขาวๆธรรมดาไม่ได้สวยมากนะครับ แต่ว่า ตรงหัวที่จ้ำอะไรเข้ามาก็ดูแน่นหนาดีขึ้นจริงๆยี่ห้อนี้เป็น น่าจะเป็นยี่ห้อเดียวนะฮะที่เป็นอะแดปเตอร์แบบที่ให้สายชาร์จมาด้วยนะครับ เพราะตัวอื่นยี่ห้ออื่นก็อะแดปเตอร์ก็จะมีแค่อะแดปเตอร์นะ ถ้าไม่ได้เป็นแบบเป็นเซตนะ อันนี้เหมือนกับใส่มาในกล่องเป็นอุปกรณ์มาตรฐานไปเลยนะครับ ก็มีแบบเดียวนะฮะคือให้สาย ซี ทู ซี มานะครับ มาดูที่อะแดปเตอร์กันอะแดปเตอร์ก็เป็นวัสดุแบบพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ก็แน่นอนเนื้อวัสดุก็น่าจะเป็นแบบไม่ติดไฟนะครับ แล้วก็สเปคเรามาดูตรงนี้เลย หกสิบห้า วัตต์ Super Fast Charger นะครับ ก็ output นะครับ เรามาเริ่มที่ all input ก่อนแล้วกัน input นะครับใช้ไฟ เอ ซี นะครับตั้งแต่อ่าหนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับก็แปลว่าสามารถใช้งานได้ทั่วโลกนั่นเองนะครับรองรับกำลังไฟทุกที่บนโลกนะไม่ต้องไปหาอะแดปเตอร์อะไรมาแปลงแล้วนะครับใช้ได้เลย นะฮะแล้วก็ในส่วนของ output นะครับช่อง ยู เอส บี-C เนี่ยจ่ายไฟสูงสุด ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ เก้า โวลต์ สาม แอมป์ สิบสอง โวลต์ สาม แอมป์ นะครับ สิบห้า โวลต์ สาม แอมป์ ยี่สิบ โวลต์ สามจุดสองห้า แอมป์นะเนี่ยนะครับถ้าจะจ่าย หกสิบห้า วัตต์เนี่ยมันคือค่านี้นะ ยี่สิบ โวลต์ สามจุดสองห้า แอมป์ก็คืออ่าน่าจะเป็นแล็ปท็อปหรืออะไรแหละที่จะต้องใช้ไฟขนาดนี้เพราะในโทรศัพท์มือถือผมก็ยังไม่เจอนะที่จะใช้ไฟระดับ หกสิบห้า วัตต์นะครับแต่อาจจะน่าจะมีอยู่หลายๆยี่ห้อนะเท่าที่เห็นมาแต่ไม่รู้ว่ากี่วัตต์นะฮะ เคยเห็นประมาณ สี่สิบห้า วัตต์อะไรเงี้ยมีนะครับก็ มันน่าจะสวิตช์มาที่โหมด ยี่สิบ โวลต์นะครับเพราะว่า max มัน หกสิบห้า วัตต์เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ โวลต์แล้วก็ สามจุดสองห้า แอมป์นะครับในส่วนของตัวอื่นถ้า สิบห้า โวลต์ สาม แอมป์ก็ สี่สิบห้า วัตต์นะครับก็ ตรงส่วนนี้เราไม่จำเป็นต้องเลือกนะครับว่ามันจะใช้ไฟกี่วัตต์มันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราเอามาชาร์จนะครับว่าอุปกรณ์ต้องการกำลังไฟเท่าไหร่ตัวอะแดปเตอร์มันจะสื่อสารกับอุปกรณ์แล้วก็จ่ายกำลังไฟไปตามที่ อุปกรณ์ต้องการเองนะครับในส่วนของ ยู เอส บี เอ นะครับก็จะเป็น ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์ นะครับ แล้วก็ ถ้าจ่ายรวมนะครับก็ได้เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด วัตต์นะครับหมายถึงว่าถ้าเราใช้ สอง ช่องพร้อมกันนะนะก็คือ ยู เอส บี ซี บวก ยู เอส บี เอ นะครับก็ตัว ยู เอส บี ซี จะจ่ายสูงสุดได้ที่ สี่สิบห้า จะตกลงมาเหลือ สี่สิบห้า นะถ้าเราใช้ สอง ช่องพร้อมกันนะครับแล้วก็ ตัว ยู เอส บี เอ จะจ่ายได้ที่ สิบสอง วัตต์รวม ห้าสิบเจ็ด วัตต์นะครับสรุปรวมก็คือ หกสิบห้า วัตต์ก็ที่สุดก็เร็วอยู่ดีนะครับถ้าเราสามารถหาอุปกรณ์ที่ต้องการความเร็วขนาดอุปกรณ์นี้ได้นะครับความแรงขนาดนี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าจ่ายไฟกำลังได้เพียงพอนะครับแบบนี้ ก็วัสดุเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับแต่เขาทำเป็นสองสีนะเป็นครึ่งบนครึ่งล่างอย่างนี้นะครึ่งบนก็เป็นสีขาวนะครับด้านๆนะแล้วก็ มีสกรีนยี่ห้อไว้นะครับแล้วก็ด้านล่างทำเป็นลายตารางนะครับ อย่างนี้ให้ดูลายอ่ะประมาณนี้นะครับเป็นลายเหมือนกระเบื้องนะ แต่เป็นพลาสติกนะครับก็ตรงนี้ไม่มีอะไร ก็ช่องชาร์จก็จะอยู่ด้านนี้นะครับเขียนว่า หกสิบห้า วัตต์ Super Fast Charging นะครับมีช่อง พี ดี หนึ่ง ช่องช่อง ยู เอส บี เอ หนึ่ง ช่อง ด้านหลังนะครับตรงนี้จะเป็นซ็อกเก็ตที่ใช้เสียบนะครับเขาไม่ได้ประกอบมาให้เรานะมันจะมาแบบนี้นะครับอันดับแรกที่เราได้อะแดปเตอร์มาให้เราเอาไอ้หัวเนี่ยนะครับหัวที่เอาไว้เสียบปลั๊กเนี่ยนะครับ ก็ใส่เข้าไปตามนี้ก่อนอย่างนี้นะครับ ก็สไลด์เข้าไปแบบนี้แล้วก็กดให้มันดังแคลกอย่างนี้เรียบร้อยใช้งานได้แล้วนะครับก็ตัวอะแดปเตอร์หลังจากที่ติดตั้ง ตัวหัวเสียบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ในส่วนอะแดปเตอร์ก็ประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเราก็เช่นเคยนะเราจะมาเช็ค การชาร์จกันนะครับ เอาออกก่อน ปึ๊บนี่นะครับผมจะเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปก่อนปิดสวิตช์ก่อน อ่าหลังจากนั้นเปิดสวิตช์นะครับก็ตัวอะแดปเตอร์รุ่นนี้ก็หลังจากที่เสียบปลั๊กแล้วก็ไม่ไม่มีไฟมีไฟอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ คือไฟเขาก็ไม่ไม่ได้ถึงกับเห็นเด่นชัดมากนะครับมันเป็นไฟที่อยู่ในช่องเสียบนั่นแหละซึ่งก็อาจจะประมาณว่าอ่ากลางคืนมืดๆนะฮะจะได้หารูเสียบเจอนะครับในกรณีที่เราดึงสายออกจากอะแดปเตอร์นะพอเรา เสียบปลั๊กเข้าไปเห็นไหมครับไฟมันติดอยู่ในช่องชาร์จนะครับเพื่อให้เราเห็นตัวตัวช่องที่เราใช้เสียบนั่นเอง นะครับทีนี้เดี๋ยวผมก็เช่นเคยนะ เราจะเอามิเตอร์กับสายชาร์จมาเสียบนะครับแบบนี้ เดี๋ยวมาอ่านค่ากันนะครับซึ่งก็น่าจะเท่าๆปกติแหละนะครับเพราะว่าผมใช้ได้แต่ iPhone อ่าผมเอามิเตอร์เสียบเข้าไปติดแล้วนะครับ โอเคไฟที่วัดได้นะครับ standard คือ ห้าจุดสองสี่ โวลต์ยังไม่ได้ทำการชาร์จนะครับแล้วก็โทรศัพท์ที่ใช้ทดสอบก็เป็น iPhone สิบสาม Pro Max นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่อ่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เสียบเข้าไปดู ปุ๊บ ชาร์จแล้วนะครับ เดี๋ยวนะฮะให้มันอ่านค่าใหม่สักครู่หนึ่งอ่ะ มาแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่าระบบจะทำงานยังไงก็ พี ดี ปกตินะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ เก้าจุดสองหก เก้าจุดสองแปด โวลต์เดี๋ยวผมให้มันโฟกัสตรงนี้ อ่านี่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าจุดสามหนึ่ง โวลต์นะครับแล้วก็ ตัว ตัวแอมนะครับที่ขึ้นเนี่ยยังขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมลองกดโอ้โหนี่ขึ้นมาแรงเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจ่ายเกิน จ่ายเกินกว่า ยี่สิบ วัตต์นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ เก้าจุดสามห้า โวลต์นะครับ สองจุดสี่ แอมป์โดยประมาณนะครับมันประมาณ สองจุดสามแปด สองจุดสี่ห้า ก็ตีว่าประมาณ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ เรามาดูมิเตอร์กันว่าอ่านค่าได้เท่าไหร่ power ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่นี่นะครับตัวนี้นะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ วัตต์นะครับ เก้าจุดสามห้า โวลต์ที่ สองจุดสามสอง แอมป์นะครับอาจจะ อ่าเป็นเพราะว่าตัวแบตเตอรี่มันไม่ได้ต่ำมากนะครับมีอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกำลังชาร์จมันก็เลยไม่ได้ขึ้นไปสูงแบบว่า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วัตต์นะแต่ว่าก็คือจ่ายเกิน ยี่สิบ วัตต์แน่นอนนี่นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะฮะ ยี่สิบเอ็ดจุดหกเก้า วัตต์ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า วัตต์ตอนนี้นะครับสำหรับความเร็วในการชาร์จก็ทำงานได้ในระบบ พี ดี นะที่ผม test ให้ดูว่า มันชาร์จเข้าเท่าไหร่เนี่ยคือส่วนมากมันจะอยู่แถวๆนี้แหละเพียงแต่ว่าจะเสียบให้ดูเฉยๆว่ามันสามารถชาร์จในระบบ พี ดี ได้นะครับก็คือโวลต์จะเกินกว่า ห้า โวลต์เท่านั้นเองในส่วนของตัวแอมป์เนี่ยมันก็จะไปขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ปลายทางเรานะว่ามันต้องการไฟเท่าไหร่นะครับเพราะอย่าง iPhone มันรองรับสูงสุดประมาณ ยี่สิบ กว่าวัตต์เท่านั้นเองนะครับยังไงมันไม่ถึง หกสิบ กว่าวัตต์อยู่แล้วนะครับไอ้ตรง หกสิบห้า วัตต์นี่น่าจะเป็นพวกแล็ปท็อปรุ่นใหม่ๆนะครับโอเคขอดึงออกก่อน ก็เนี่ยไฟยังติดอยู่เหมือนกันนะครับ cap ในตัวค่อนข้างดีเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้พวกอะแดปเตอร์รุ่นใหม่ cap ดีหมดเลยนะครับเพราะว่ากำลังไฟเนี่ยมันเยอะนะครับ เราดึงออกเนี่ยเห็นไหมผมดึงออกมานี่หลายวิแล้วนะไฟข้างในยังติดเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ โหอย่างนานเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะไฟที่ช่อง ยู เอส บี ยังติดอยู่เลยนี่ผมไม่ได้เสียบปลั๊กนะ ยังไม่ดับเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับ LDNIO นะครับ เอ สองหกสองศูนย์สี่ ก็เป็นอะแดปเตอร์กำลังไฟสูงราคาประหยัดนะครับ คือราคาไม่สูงมากแต่จ่ายไฟได้แรงนะเหมาะสำหรับท่านที่ไม่ซีเรียสเรื่องขนาดนะครับเราก็อาจจะไม่ต้องเป็นต้องไปซื้อพวก GaN หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ดีทั้งคู่นะผมก็อ่าแล้วแต่เรื่องนะครับคือ GaN เนี่ยมันดีกว่าแหละนะครับมันแรงเท่ากันแต่มันจะตัวเล็กกว่าพกพาสะดวกแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยกับ ตัวราคาที่มันจะสูงกว่านั่นเองสำหรับตัวนี้ก็ ตัวใหญ่หน่อยนึงนะครับพกไว้บ้านอาจจะไม่มีผลอะไรนะครับเสียบใช้ที่บ้านแต่ว่าได้อะแดปเตอร์ไฟแรงแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับก็น่าจะเป็นจุดเด่นของเขาสำหรับแบรนด์นี้แล้วก็ตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยรวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับสบายใจได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ